มีคนไม่รู้จักผักเสี้ยนแล้วเก็บผิดนี่เด้อหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อ ดอกน้อยๆขาวๆนี่
ตอนนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้ะอันนี้ใช่ นี่มันจะอยู่ตามป่าเป็นกลุ่มๆน้อยๆนี่ถ้าก้านยาวๆแบบนี้แล้วมันจะเริ่มเหนียวแล้วไม่ลอยแล้ว ต้องเอาก้านที่มันยังทีๆอยู่ยังไม่ยืดนี่คอมันยืดมันยาวนี่ เริ่มเหนียวแล้ว
ขนมจีนน้ำยาหนูทำเมื่อ
ไหนไหนเอามาโชว์หน่อยสิเอามือมาโชว์ที่กำผักมาโชว์ดิเออนี่
นี่
ใช้ได้
มาดูพ่อแม่พี่น้อง พี่
ผักเสี้ยนผักเสี้ยน
อันนี้ก็ใช่เนาะ
ใช่ก็เอาติดทำไมไม่เอาล่ะกำลังอ่อน
กำลังอ่อน
ถ้ายังไม่ออกดอกก็ยิ่งถ้าอ่อน ถ้าออกดอกจุดหนึ่งไม่เป็นไรถ้าออกยาวๆอย่างนั้นแก่แก่ก้านแข็ง
อย่างนี้ก็ยังอ่อนๆเนาะพี่เนาะ มันก็โลกเคเล่อยู่เลย
ตายต้นฮอปเต็มเลยนี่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 โอ้ยตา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 ยเดินไปเดินมามาติเอาต้นฮอปเนี่ย
นี่เห็นไหม
วาย
พาพี่
ออกมาไม่เสียเที่ยวแล้วนี่
พามา
โอ้ยนี่เจอแล้วเก็บใหญ่เลยนั่นเอาเก็บไปเลยเก็บไปเลย <laughs> ดูถุงพะลุงปลาลัง
เขาเอาไปทำ
เจอแล้วกะเหลี่ยง
เขาเอาไปทำอะไรพี่
กะเหลี่ยงมาจากเมืองไทย เก็บผักก็เขาเอาจิ้มน้ำพริกสิคะเอาผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ นั่นสามีฝรั่งฉันก็กินนะนี่
พี่เห็ดอะไรพี่
ไหนเห็ด
นี่เอาไปแกง
ไหนเห็ดไหนเห็ดไหนเห็ด ไหนไหนให้ดูก่อน แว่เห็ดอันนี้ไม่รู้จัก <laughs> เห็ดหยังวะ ใครรู้จักเห็ดนี่เห็ดแนวนี้นั่น แว่มันใช่เห็ดดำไหมเห็ดกระด้างบ้านเราบอก มันเห็ดดำไหมเนี่ย เห็ดดำหลงฤดูบ่ ไม่กล้ากินหรอกเก็บผัก เก็บฮอปต่อกันเด้อไปไหนล่ะทางนู้นน่ะ ยังเก็บตรงนี้ไม่หมดเลยเธอ เนี่ยยอดฮอปนี่น่ะ เก็บผักก่อนเด้อ นางหนีไปแล้วเนี่ยเก็บคนเดียวไม่หวาดไม่ไหวนี่ เก็บไปแค่พออิ่มก็พอเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ให้คนอื่นมาเก็บมั่ง อุ๊ปส์
หนูพาพี่มา
นี่เด้อเก็บแค่นี้แหละกำเดียวก็พอ
นี่ไงต้นของมันไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ต้นมันไอ้ต้นนี้มันเป็นเครือ
มันเป็นเครือมันเป็นเครือ มันเป็นเครือขึ้น
ต้นฮอป ไม่รู้เรียกถูกไหมนะเดี๋ยวต้องไปดู Google ใหม่ว่าเรียกต้นอะไรกันแน่
พี่ไม่ตายนะ
ใครรู้จักตำลึงมาเนาะนี่ ตำลึงเยอรมัน <laughs> มีแต่แนวกินเด้อเยอรมันเนี่ยหน้าแล้งเนี่ย พอหนาวหนีไปแล้วนี่ผักมันก็เริ่มโผล่มาให้เก็บกินเด้ แต่ว่า เหมือนเดิมนี่อีตัวนี้เนี่ยอีตัวร้ายนี่ หมามุ่ยตำแยเนี่ยโอ้อยู่เต็มเลย
พี่ไปเที่ยว ที่ทะเลที่น้ำทะเลใช่ป่ะพี่
ใช่จ้ะ นี่นี่นี่โอ้ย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 หมามุยตำมือฉันน่ะ
คิดว่าช่วงนี้อากาศมันคงจะดีด้วยนะพี่นะ
อากาศดีช่วงเนี้ย
หนูไปช่วงเดือนเมษาเอทั้งลมทั้งฝนพี่
นี่เด้อนี่เด้อตำลึง ลวกจิ้มแจ่ว อีกแล้วมาเจอสะเดาฝรั่งนั่นโอ้ยมีแต่แนวกินนะ หน้าแล้งหน้าร้อนเมืองเยอรมันก็ไม่อดไม่อยากหรอก เก็บสะเดาฝรั่งไปลวกจิ้ม
กับน้ำพริก
ขมปลาแรมปลาแรมใครกินขมได้มาเด้อมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
เก็บละ เหลียวซ้ายแลขวาแล้วก็เก็บ <laughs> มีใครผ่านมาไหม
ไม่
ก็จะเห็นว่าเขมรอพยพแถวนี้มาทำอะไรอยู่ในป่าวะ
ไม่ไม่
ป่าข้างทางเนี่ย
ไม่ไม่
เออ <laughs> คนไทยกินได้ทุกอย่างค่ะ <laughs> สะเดาอันนี้สะเดาอ่ะ
เอาไปลวกเนาะพี่นะ
เออลวกกินขมลวกสองน้ำก็ได้ ถ้าน้ำเดียวอาจจะขมหน่อย
โอ้ยใครเนาะเบาพื้น
ถ้าคนกินขมไม่ได้ก็จะว่าขมไป
ใครเนาะเบาพื้นอีกามันห้องกาบกาบใส่
โอ้ยมันกับกากกากไปงั้นแหละอีกา
เนี่ยพอแล้วพี่ หนูจะไปเก็บ
พอแล้วเหรอ
ไม่หนูจะไปเก็บไอ้นั่นดองโต
นี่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 สะเดา หน้าตาเป็นอย่างนี้ได้จ้าสะเดา ขมแปร่มแปร่มอร่อยจิ้มน้ำพริกปลาทู